นะก่อน 18 ปีที่คุณทักษิณมาปราศัยที่อุดรใช้เสื้อใส่เสื้อตัวนี้มาปราศัยวันนี้ใส่เสื้อตัวเดิมมาปราศัยจำลองบรรยากาศเหมือน 18 ปีเพื่อหวนรำลึกถึงความหวังความยิ่งใหญ่ของคุณทักษิณเมื่อ 18 ปีที่แล้วแต่บรรยากาศแตกต่างโดยสิ้นเชิงครับผมพูดเลยเพราะประชาชนที่มาเขาไม่ได้มากับความศรัทธาคุณดูดีๆหลายคนก็บอกไม่มากับความศรัทธามากับอะไรมากับตัวเงินให้เงินมานี่ขนาดถ้ามันเป็นจริงอย่างที่พวกคุณพูดนะว่าให้เงินมาให้เงิน10,000 เก้าอี้ยังไงต้องให้เหลือ 10,000 เก้าอี้อยู่แล้วแต่ยังมา 2-3 พันคนมันถึงเวลาแล้วนะผมว่าคนอุดรตื่นเลยนะคนอุดรตื่นเลยนะเนี่ยผมขนลุกเลยนะเพราะผลโพลของ2โพลเนี่ยแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงฟ้ากับเหวฟ้ากับเหวเพื่อไทยโพลเขาบอกว่าเขามานำลิ้วเลยเบอร์2นำลิ้วเบอร์1ไม่มีต้องให้ลุ้นนะพูดกันง่ายๆแล้วสำหรับสนามนายกอบจสนามเนี่ยยังไงเนี่ยแชมป์เป็นของเบอร์2ที่เคยสอบตกสสปี66ของพรรคเพื่อไทยแต่ผลสำรวจของอุดรโพลดันสำรวจว่าคุณคณิสรเบอร์1เนี่ยตัวแทนประชาชนเนี่ยนำลิ้ว 52% จาก 100% เอาไงล่ะอุดรโพลยังสำรวจซ้ำไปอีกว่าแล้วเบอร์2เนี่ยมันได้กี่เปอร์เซ็นต์เบอร์2ได้ 15% นะครับที่คนอุดรจะเลือกเป็นนายกอบจซึ่งโดนทิ้งห่างกันโยชน์หนึ่งเหมือนกัน เห็นไหมครับว่าความแตกต่างมันคืออะไร ผมไม่รู้ว่าเฮ้ยโพลไหนเชื่อได้ โพลไหนเชื่อไม่ได้ แต่วันนี้ผมวิเคราะห์จากผมบอกได้เลยนะครับผมวิเคราะห์มาตั้งแต่วันแรกที่คุณทักษิณขึ้นเวทีหาเสียง นะครับซึ่งรำพึงรำพันเหมือนคนแก่ พูดแต่ชีวประวัติตัวเองกับลูกสาวยกยอปอปั้นลูกสาวซึ่งผมบอกว่ามันผิดทางคุณไม่พูดถึงนโยบายนะของคนอุดรเลยว่าคุณจะให้อะไรอุดรมั่งนะพูดเหมือนคนแก่แบบเหงาอ่ะ มันเป็นอย่างนั้นจริงๆอ่ะผมบอกว่ามันไอ้คุณทักษิณฝีมือตกไปเยอะนะ งานนี้เนี่ยรำพึงรำพัน ถึงชีวิตส่วนตัวของตัวเองว่าโดนกลั่นแกล้ง นะครับนะกฎหมายเฮงซวย นะครับ ทุกอย่างเฮงซวยหมดตัวเองดีหมด ลูกสาวยกยอปอปั้นลูกสาวนะครับตลอดเวลาที่ขึ้นหาเสียงผมว่าเนี่ยหนักแล้ว แต่ก็ไม่เป็นไรนอกเหนือจากตรงนี้ไม่ใช่ใจความสำคัญในการขึ้นเวทีปราศัยหาเสียงนายกอบจนะ ยังไปโจมตีพรรคประชาชนอีก พรรคประชาชนอย่างนั้นคุณธนาธรเรื่อง112มาคุยกับผมอย่างนี้โน่นนี่นั่น นะครับ มากมายก่ายกองเอาเท้งเท้ง เห็นไหมหน้าไม่เหมือนกับพิธาเลยต้อง นะใช้ป้ายหาเสียงเท้งด้วยพิธาด้วยผมเนี่ยนะ กรอบหน้าเดียวกันเลยกับลูกเพราะฉะนั้นใช้ป้ายหาเสียงป้ายเดียวก็พอโอ้โห สารพัดสารเพ นะครับ แต่คุณดูเนื้อหาสาระมันไม่ได้เกี่ยวกับนโยบายที่จะมอบให้ชาวอุดรเลยผมวิพากษ์วิจารณ์ไปแล้ว และวันนี้ชัดเจนพอมาดูจำนวนคนที่ไปนั่งฟัง ก็ยิ่งชัดเจนเข้าไปใหญ่ในชัดเจนที่สองคือประชาชนมาด้วยความหวังหรือมาด้วยเศษเงินในการมานั่งฟังปราศัย หากแต่ถ้าประการแรก ประชาชนมาด้วยเศษเงิน วันนี้หมื่นกว่าเก้าอี้มาแค่ 2,000 ถือว่าสอบตกนะครับ ถือว่าคนอุดรไม่เล่นด้วย ถือว่าประวัติศาสตร์นักสู้ประชาธิปไตยมันยังมีอยู่ในหัวใจของคนอุดร 100% ไม่เปลี่ยนแปลง เพราะฉะนั้นคนอุดรไม่งมนะไม่งมงายเห็นไหมฮะ เพราะฉะนั้นใจของคนอุดรนี้ยังได้อยู่นะ ผมเคารพนะ ผมนับถือนะ แล้วมันมีคลิปบางช่วงบางตอนเนี่ย ที่คนที่อยู่หลังเวทีของ เวที 10,000 เก้าอี้เนี่ยเขาบ่นว่าโอ้โหตายแล้ว 3-4 โมงยังไม่มีคนมาเลยอย่าทำให้ นะ อดีตนายกเสียหน้านะอย่านะ มีการสั่งด้วยนะคุณ แล้ววันนี้มันถ้าสั่งมันขนาดนี้เนี่ยมันถือว่ามันแย่แล้วนะ แต่ถ้าเป็นสมัยก่อนยังไง10 กว่าปีโอ้โหคุณเอ้ยมันแตกต่างฟ้ากับเหวผมจะบอกอะไรให้ ถ้ารู้ว่านายกทักษิณจะมานะคนมารอตั้งแต่ตี 5แล้ว เมื่อก่อนนะ คนมารอมานั่งรอมาจับจองที่ที่จะอยู่ใกล้เวทีตั้งแต่ตี 5แล้ว แต่นี่4 โมงเย็นยังไม่มีใครมาเลยวันแรกอ่ะ คุณคิดว่าไงอ่ะคนมากับกระแสหรือคนมากับอะไร แตกต่างกับอีกเวทีหนึ่งคุณทิมพิธาเอาแค่คุณทิมพิธาคนเดียวเนี่ย ชาวบ้านเนี่ย นะครับเอาเสื่อมานั่งจองพื้นที่จะมานั่งฟังคุณทิมพิธาแล้ว ยายอายุ85ออกรายการเรื่องเล่าเช้านี้ในเพจเรื่องเล่าเช้านี้เดินทาง15 กิโล มาเพื่ออะไรเพื่อต้องการขอลายเซ็นคุณพิธาศรัทธาชอบ ดีใจอยากเจอ นี่มากับความศรัทธามากับความหวัง ว่าคนอุดรเนี่ยจะเปลี่ยนแปลง เพราะฉะนั้น อีกฝั่งหนึ่งมากับเงินอีกฝั่งหนึ่งมากับความหวัง ไม่ต้องตัดสินถึงวันที่24ว่าใครจะแพ้ใครจะชนะวันนี้ พรรคหรือคนที่ชนะใจประชาชนที่มากับความหวังเนี่ย มันชัดเจนอยู่แล้วว่าใครชนะ ส่วนการหย่อนบัตรเลือกตั้งนั้นอีกเรื่องหนึ่ง นะครับ ชัดเจนไหมเนี่ย คือผมดูแล้วผมวิเคราะห์ไปมาแล้วผมดู เวทีที่คุณทิมพิธานะ ขึ้นพูด นะครับ ชั้นเชิงในการพูดกับคุณทักษิณนี่คนละโลกเลย คุณทักษิณนี่กันแนกกระแหนพูดโจมตีพรรค อะไรนะ พรรคประชาชนหัวหน้าพรรคประชาชนไปถึงเจ้าของพรรคประชาชน คุณอะไรนะคุณธนาธรหรืออะไรก็แล้วแต่นะ ก็พูดเพราะไม่มีอะไรให้พูดแล้ว พูดชมลูกสาวตัวเองก็แล้วจบแล้วไม่มีอะไรให้พูดแล้วพูดเล่าชีวประวัติตัวเองก็แล้วไม่มีอะไรให้พูดแล้วตอนนี้ก็ซัดพรรคประชาชนพรรคก้าวไกล ก็กลายเป็นเวทีในการสาดสีใส่กัน ซึ่งมันผิดวัตถุประสงค์เลยเถิดกันไปใหญ่ วันนี้ช่วยหาเสียงคือยังไงไม่ได้ช่วยให้ผู้สมัครโดนใบเหลืองนะครับ คุณทักษิณเนี่ยไม่ได้ขึ้นเวทีช่วยผู้สมัครให้ผู้สมัครโดนใบเหลืองเหมือนนายกอบจ.ปทุมนะ ที่งานบวชลูกนายกเบี้ยว นะครับที่ ใครฮะลุงชาญใจดีโดนใบเหลืองเพราะงานบวชนายกเบี้ยวคุณทักษิณไปช่วยหาเสียงนะผมจะบอกให้นะ วันนี้ คุณพูดไปพูดมาเนี่ยกลับกลายเป็นโจมตี พรรคฝั่งตรงกันข้าม กฎกกต.ก็มีนะครับ แล้วพูดสัญญาว่าจะให้นโยบายอะไรกับประชาชนเดี๋ยวเดือนธันวาได้เห็นกันแต่เดือนพฤศจิกา24นี้เลือกเบอร์2ก่อนนะ ถ้านึกไม่ออก คิดถึงชื่อคุณทักษิณนี่บรรลัยทั้งเวทีเลยผมบอกให้นะ ผมบอกให้ว่าบรรลัยเลยนะพูดอย่างเงี้ย ผมถึงบอกว่าชั้นเชิงการขึ้นปราศัยหาเสียงของคุณทักษิณกับคุณทิมพิธาเนี่ยถ้าผมให้คะแนนคุณทักษิณไม่ถึง5นะ เพราะอะไรเพราะเป้าประสงค์คือคุณต้องพูดสนับสนุนตัวผู้สมัคร นายกอบจ.ไม่ได้ขึ้นมาเหมือนคนแก่รำพึงรำพันชีวิตตัวเองโดนกลั่นแกล้ง แล้วก็ยกยอปอปั้นลูกสาวตัวเอง อะไรประมาณเนี้ย คือ สอบตกโดยสิ้นเชิงอ่ะพูดกันง่ายเอา แล้ววันนี้เล่าชีวประวัติตัวเองตลอด ไม่พอ ลูกเขาเรียกว่าอะไรลูกคู่ ณัฐวุฒิใสเกลือ ก็อวยลูกสาวของอดีตนายกซ้ำไปอีก แล้วผมถามว่าเวทีนี้เนี่ยมันคือเวทีอะไรกันแน่ผมถึงบอกว่าถ้าเป็นเวทีนายกอบจ.ผู้ช่วยหาเสียงของพรรคเพื่อไทยสอบตกหมดเลย สอบตกหมดเกลี้ยง และหมดเกลี้ยงเกลี้ยงจริง ไม่มีอะไรเกลี้ยงไปกว่านี้แล้ว แล้วบอกว่าอะไรเป็นถึงอดีตนายกแล้วบอกว่าอะไรบริหารเป็นรัฐบาลมาหลายสมัยแต่วันนี้ปี 2024 ขึ้นเวทีปราศัยหาเสียงหลังจากที่ร้างราเวทีหาเสียงถึง18ปีคุณสอบตกโดยสิ้นเชิงเลยฮะ เหมือนเด็กเพิ่งขึ้นหาเสียง ขึ้นปราศัยแบบครั้งแรกอะยังไงอย่างนั้นเลย ผมถึงบอกว่าผมนะ โอเคผมไม่ได้บอกว่าผมเป็นนักการเมืองรุ่นใหม่นะผมก็เป็นคนรุ่นใหม่ก็แล้วกัน แล้วผมเป็นนักวิเคราะห์เป็นนักวิพากษ์วิจารณ์ผมเห็นแล้วเนี่ย นะเป้าประสงค์เนี่ย ของเนื้องานจริงๆเนี่ย นะครับ ไม่ได้ พูดถึงตัวผู้สมัครเบอร์2เลยของคุณทักษิณนะพูดน้อยมากนะครับ คือพูดง่ายๆไม่มีราคาละตัวผู้สมัครแต่ราคาของตัวผู้ช่วยหาเสียงเนี่ยเยอะมากกว่าตัวผู้สมัคร นะเพราะฉะนั้น ผมถึงบอกว่าเนี่ย ต่อไปถ้าสมมุติว่าได้นายกอบจเบอร์2เนี่ย ก็ไม่ต่างอะไรกับนายกอบจหุ่นเชิดนะครับ หุ่นเชิดนะครับเพราะคุณไม่ได้มาจากคะแนนเสียงความนิยมของตัวคุณเองถ้าคุณได้จริงนะ ถ้าคุณได้นะ แล้วผมถามว่า ถ้าในทุกภาคส่วน นะครับข้าราชการท้องถิ่น นะการเลือกตั้งท้องถิ่นโดนครอบงำไปซะหมดประเทศนี้มันจะเดินต่อยังไง ผมถามแค่นี้ มันจะเดินต่อยังไงเดินต่อไปได้ไหม นะหรือจะเอามันเอาสนุกกันแต่วันนี้ เนื้อแท้จากที่ผมวิเคราะห์ไปเนี่ยผมเห็นภาษากาย และจิตใจของคนชาวอุดรว่าเขาไม่เล่นด้วยกับการเอาเงินมาแล้วให้ไปนั่ง 10,000 กว่าที่นั่ง 10,000 กว่าเก้าอี้นะเพราะเขามากันแค่ 2-3 พันคนก็แสดงว่าคนอุดรเขามีจิตใจเป็นนักสู้ประชาธิปไตยนะที่เล่าขานกันมา10 ปีเนี่ยเป็นเรื่องจริงเป็นหัวเมืองที่แบบเข้มแข็งของประชาธิปไตยจริงๆ จริงๆนะนี่ผมพูดผมยังขนลุกเลยอะนะครับ เพราะเขตในเมืองเนี่ย ปี66เนี่ย ได้พรรคประชาชนตีไข่แดงแตก นะครับ เขตหนึ่งได้สสพรรคประชาชน นี่ผมถือว่า นะครับ เขามีความคิดที่เป็นประชาธิปไตยจริงๆส่วนใครที่มีความคิดแตกต่างก็ไม่ได้ว่าผิด และก็ไม่ได้ว่าถูกนะ เพราะทุกคนมีสิทธิ์ที่จะคิดมีสิทธิ์ที่จะเลือกนะแต่ผมเห็น ว่าอ่ะ ผมไม่พูดคำว่าให้เงินมาแล้วมานั่งฟังดีกว่าผมพูดว่าประชาชนเนี่ยนะ 10,000 เก้าอี้มาจริงๆก็ 2-3 พันคนก็แสดงว่ามันมีนัยยะ มันไม่พราวเหมือน10 กว่าปีที่แล้วที่ประชาชนเอาเสื่อมาปูมานั่งรอนายกทักษิณมาโอ้โหนี่18 ปีให้หลังน่าจะคิดถึงมากกว่านั้นน่าจะมานั่งปูเสื่อตั้งแต่ตอนตีหนึ่งเลยแต่วันนี้กลับไม่ใช่ 4 โมงเย็นยังมากันกระหร่อมกระแหลม นะครับ นะมากระหร่อมกระแหลม ทำไม แรงคิดถึงมันน้อยเหลือเกินอ่ะ ต้องถามอย่างนี้ดีกว่า ทำไมแรงคิดถึงมันน้อยเหลือเกินอ่ะแต่แตกต่างจากพิธาเนี่ยนะครับห่างหายจากสื่อมวลชนห่างหายจากหน้าสื่อแค่เดือน2เดือนประชาชนมานั่งปูเสือรอกันแล้วอ่ะ มากันมืดฟ้ามัวดินอ่ะมันเป็นเพราะอะไร เขามากับความหวังใช่ไหมหรือเขามาว่าอยากได้ตังค์ 400-500 มานั่งฟังพิธา นี่คือความแตกต่าง นี่คือสิ่งที่ต้อง คิดวิเคราะห์ ว่าทำไมปี66พรรคประชาชนเจาะไข่แดงพรรคเพื่อไทยได้ ในเขตหนึ่งเขตในเมือง เพราะอะไร กระแสแรงกันทั้งสองพรรคเลยนะปี66นะครับเพราะอะไร เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เนี่ย มันชัดแล้ว ไม่ว่าผลการเลือกตั้งวันที่24ใครจะแพ้ใครจะชนะแต่เราเห็นแล้วว่าใจของประชาชนเขามากับความหวังหรือมากับอะไร มากับความหวังหรือมากับอะไรอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> นะมากับความหวังหรือมากับอะไรเนาะอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันคุณคิดว่ามากับอะไรอะนะครับ สวัสดี FC ทุกคนนะครับ นะนี่ก็ มาวิเคราะห์นะมาวิเคราะห์ พวกคุณจะเชื่อไม่เชื่อก็ไม่ว่ากันนะ นะครับพวกคุณจะเชื่อหรือไม่เชื่อก็ไม่ว่ากันแต่ผมมองว่าไอ้ผมวันนี้ผมวิพากษ์วิจารณ์ว่าเฮ้ย ผู้ช่วยหาเสียงเนี่ยของสองฝ่ายเป็นไง นะแต่ผมไม่ได้ดูนะครับผมไม่ได้วิเคราะห์จากว่าใครเป็นใครนะแต่ผมก็วิเคราะห์ว่าใครสอบผ่านใครสอบไม่ผ่านนะครับในความคิดผมนะส่วนความคิดผมกับความคิดคุณจะตรงกันหรือเปล่าผมไม่ได้บังคับพวกคุณนะผมบอกแล้วนะ ไม่มีผิดไม่มีถูกนะครับ เพราะฉะนั้นไม่ต้องยึดโยงความคิดผมแล้วเอาไปตัดสินว่าเฮียมึงจะ คิดอย่างนี้ได้ยังไงอะไรอย่างนี้เนี่ยนะไม่ต้องนะ นี่เป็นบทวิเคราะห์ของผมเองช่วยกดไลค์กดแชร์หน่อยนะครับเพื่อนๆนะ สวัสดีเพื่อนๆใน Facebook ใน TikTok และใน YouTube นะครับสวัสดีนะครับสวัสดีเพื่อนๆทุกคนใน YouTube ผมไม่เห็นคอมเมนต์จริงนะมันไม่ขึ้นนะมันไม่ขึ้นให้ผมอะนะครับ นะครับนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับกดไลค์กดแชร์หน่อยเพราะตอนนี้มันปิดกั้นการมองเห็นของผมหมดเลยนะครับ ต้องบอกกันอย่างนั้นนะครับมันปิดกั้นการมองเห็นของผมทุกช่องทาง นะฮะ สวัสดีทุกคนนะครับ นะครับ โอ้ TikTok 6,000 กว่าหัวใจแล้วแป๊บเดียวเอง นะครับ นี่พูดนี่ไม่ได้ ดูแชทเลยเนี่ย นะครับ นะพูดไม่ได้ดูแชทเลย นะครับโอ้ขอบคุณมากสำหรับหัวใจรัวๆเลยครับโอ้น่ารักมาก FC ใน Facebook ก็น่ารักมาก นะครับ เพื่อนๆใน TikTok ใน YouTube โอ้น่ารักมากๆเลยกุหลาบเต็มๆเลยโอ้ขอบคุณมากครับ นะครับคุณชัดเจนแชร์แล้วขอบคุณมากขึ้นกระโดดไป 7-8 พันแล้วโอเค นะครับ ต้องอย่างนี้สินะครับนะจะได้มีกำลังใจมานั่งวิเคราะห์กันหน่อยนะครับ คุณอาริยาคุณนภัสวรรณสวัสดีเพื่อนๆใน อะไรนะใน Facebook นะครับ สวัสดีครับ คุณมาลีสวัสดีนะครับวิเคราะห์ถูกคุณศิรวิทย์คุณเชาสวัสดีครับ สวัสดีทุกคนเลยสวัสดีเพื่อนๆนะครับ นะ ผลการเลือกตั้งผมไม่รู้ ว่า24นะใครจะได้เป็นนายกอบจ.แต่ผมวิเคราะห์ตามความรู้สึก ของประชาชน นะผ่านเวทีปราศัยนะวันนี้อย่าหลงประเด็นนะ ผมวิเคราะห์ผ่านความรู้สึกของประชาชนที่มานั่งฟังเวทีปราศัย ผมไม่รู้ถ้าถามว่าใครได้ นายกอบจ.ผมไม่รู้ แต่ผมเปรียบเทียบอดีตกับปัจจุบันในการขึ้น ปราศัยของอดีตผู้นำว่าความนิยมเป็นไงมันลดน้อยถอยลงไหม และที่มาเนี่ยประชาชนมากับความนิยมหรือมากับผลประโยชน์หรือมากับความหวัง เพราะคุณอย่าลืมนะครับว่าถ้าประชาชนมากับความหวังนั่นคือความนิยมมากหรือน้อยอีกเรื่องหนึ่งถ้าประชาชนมากับผลประโยชน์ก็ดูความนิยมดิว่าประชาชนนิยมความนิยมเนี่ยมากหรือน้อยกว่าเดิม ถ้ามากับผลประโยชน์และมาหลอมแหลมมา 2-3 พันก็แสดงว่าความนิยมมันลดน้อยถอยลงหลายเท่าตัว ไม่มีใครมาปูเสือร้อนแต่ตี 5ถูกต้องไหมเพราะฉะนั้นมันมีนัยยะสำหรับคะแนนที่จะออกในวันที่24เอาอย่างถ้ามากับความหวัง ประชาชนมานั่งปูเสือตั้งแต่นะไก่ไม่โหเนี่ย ก็แสดงว่าเนี่ยกระแสความนิยมมันมีมากกว่าอีกฝั่งหนึ่ง เพราะฉะนั้นเนี่ยมันต้องแยกออกนะต้องแยกให้ออกนะครับประชาชนมากับ ผลประโยชน์มานั่งฟังประชาชนมากับความหวังและมานั่งฟังสองอันเนี้ยมันจะสะท้อนถึงความนิยม นะว่าประชาชนนิยมแบบไหนมากกว่ากัน เข้าใจไหม และความนิยมของสองฝั่งนี้ฝั่งไหนที่มันแผ่วลงอย่างมีนัยยะ อย่างชัดเจน ซึ่งมันก็ไม่ต้องอธิบายแล้วมั้งผมพูดเนี่ยเกือบครึ่งชั่วโมงแล้วน่ะแล้วมันชัดเจนอยู่แล้วเนี่ยว่าความนิยมของใครเนี่ยที่มันไม่ว้าวแล้วอ่ะ จะบอกว่าผมโจมตีหรือผมกันแน่กันแหน คุณทักษิณผมก็ไม่ได้ว่าอะไรเลยนะแต่มันเป็นเรื่องจริง มันเป็นเรื่องจริงนะครับเพราะความนิยมเนี่ยมันเห็นเลยว่ามันไม่ว้าวอ่ะแล้วคุณจะให้ผมพูดว่าเฮ้ยคุณทักษิณว้าวมากเลย โอ้โห เก้าอี้10,000ตัวมากัน 20,000 คนโอ้โหว้าวจริงๆนี่นะเนี่ยมากับผลประโยชน์ด้วยทำให้กระแสเนี่ยความนิยมโอ้ความนิยมเนี่ยไม่แผ่วเลยอย่างนั้นเหรอผมพูดไม่ได้เพราะมันไม่ใช่ความจริง ผมพูดไม่ได้ เพราะความนิยมมันสู้ ดาราเกาหลีไม่ได้อ่ะ ที่คุณทักษิณก็บอกดาราเกาหลีใช่ไหม คุณทิมพิธาเพราะสู้คุณทิมพิธาไม่ได้เลยนะแล้วไม่ได้จริงๆคุณลองไม่ให้เงินไปนั่งฟังดิผมถามว่ามาถึงหลักพันไหมอ่ะ มาถึงหลักพันไหมหลัก500เอาไว้ถึงก่อน อันนี้พูดแบบดูถูกเลยนะพูดแบบดูถูกเลยนะ ครับ500เนี่ยเอาให้ถึงอย่าว่า500เลย300คนเอาให้ถึงก่อน นะผมพูดเลย300คนเอาให้ถึงก่อน <laughs> นั่งฟังเพราะความนิยม นะครับเรตติ้งอ่ะถ้าภาษาวัยรุ่นก็เรตติ้งอ่ะมันไม่มีอ่ะ ความศรัทธามันไม่มีอ่ะเขากลับหลังหันหมดตั้งแต่ชั้น14แล้วไม่ติดคุกสักวันแล้ว แล้วผมถึงบอกว่าวันนี้ทำไมต้องเดือดร้อนถึงคนเป็นพ่อที่มาช่วยหาเสียงเพราะคนเป็นลูกตบัดสัตว์ไปขึ้นเวทีก็ยังไงฮะโอ้โหคะแนนเนี่ยไม่ต้องห่วงเลยกล่าวรูดเลย เพราะประชาชนเนี่ยนักสู้ประชาธิปไตยอุดรธานีเขาไม่ชอบคนตบัดสัตว์หรือไม่ ถ้าให้ลูก มาหาเสียงเนี่ยมีหวังจบเฮพับเสือกลับบ้านแน่นอน ถูกต้องหรือไม่ เลยให้คนเป็นพ่อคิดว่ากระแสยังขายได้อยู่แต่ที่ไหนได้ มาเนี่ยหลอมแหลม ถ้าบอกว่ามืดฟ้ามัวดินมันเช็คเรตติ้งใช่ไหมใช้สมัยนี้เขาเรียกเรตติ้งนะความนิยมเหรอจบแล้วสอบไม่ผ่าน ผมบอกว่ามันสอบไม่ผ่านจริงๆแล้วจะบอกให้มันสอบผ่านได้ยังไงล่ะคุณดูดิ แล้วประกอบกับผู้ช่วยหาเสียงไม่มี subject ไม่มีหัวข้อที่จะพูดนะพูด รำพึงรำพันโดนกลั่นแกล้ง นะ กฎหมายเฮงซวยทุกอย่างเฮงซวยหมดนะ แล้ว10 กว่าปีที่ผ่านมาเมืองไทยแย่มากโอ้โหแย่กว่าประเทศลาวอีกนี่ไปพูดอย่างนั้น โอ้เนี่ย เสียดายเวลามากเลย10 กว่าปีนี่หมายถึงกำลังพูดว่าถ้าตัวเองอยู่มันคงดีกว่านี้ใช่ไหม อะไรประมาณเนี้ย <laughs> คุณเข้าใจไหมคือแบบ ผม ดูบนเวทีเหมือนคนแก่มายืนบ่นอะไรสักอย่างหนึ่งเอาพูดตรงๆนะ นี่ผมพูดหลายครั้งแล้วนะผมว่าคุณทักษิณเนี่ยทั้งวันที่1วันที่2วันที่3เนี่ยนะขึ้นวันละ2เวลาเนี่ยนะเหมือนคนแก่มันยืนบ่นอะไรอ่ะยืนบ่น <laughs> คุณก็จะไหมยืนบ่นอะไรอ่ะคำถามอ่ะ แล้วบ่นไม่พอยกยอปอปั้นลูกตัวเองและเอาพวกลูกคู่อย่างณัฐวุฒิเนี่ยมาอะไรฮะมาเชียร์ นะครับมาเชียร์ล้วนๆอ่ะ คืองงอ่ะ <laughs> มาผิดงานว่าวะ นี่ถ้าเป็นผมผมว่าแม่งกูมาปราศัยผิดงานว่าวะเนี่ยนะงานนี้เนี่ยนะนึกว่างานเลือกตั้งนายก รัฐมนตรีคนใหม่ก็โดยซ้ำนะครับ สวัสดี FC ทุกคนนะครับ เสร็จเวทีปราศัยนี้โรคเส้นเอ็นเปื่อยยุ่ยจะกำเริบหรือเปล่าใช่ไหมไม่รู้เลยอ่ะ ไม่รู้ว่าท่านเป็นถึงระยะไหนแล้วอ่ะ <laughs> มี FC ใน TikTok ถามผมไม่รู้เหมือนกันอ่ะ ระยะไหนแล้วไม่รู้อ่ะ ผ่าตัดไปหลายรอบแล้วนะมันต้องอาศัยเวลานะครับต้องอาศัยเวลาโรคเส้นเอ็นเปื่อยยุ่ยเนี่ยโอ้ นะครับโฆษกพรรคเพื่อไทยชื่ออะไรดูบุ๊กอะไรบอกแล้วนี่นะพูดแหมสีหน้าวิตกกังวลออกมาแถลงข่าวแชร์ไวรัลยันปัจจุบันชั่วลูกชั่วหลานเนี่ย นะเส้นเอ็นเปื่อยยุ่ยนะอย่างงุ้นอย่างนี้ตอนนี้ไม่มีหน้าออกมาพูดชี้แจงแถลงไขกับประชาชนแล้วไม่เห็นเหรอนะคุณก็ดูสิอะไรที่ไม่ใช่ความจริงอ่ะขายขี้หน้าประชาชนทั้งประเทศอ่ะในเพลาที่ผ่านมาเพราะฉะนั้นพูดอะไรเนี่ยก่อนหน้านี้ต้องให้ระวังเส้นเอ็นเปื่อยยุ่ยเขาแคปคลิปตัดคลิปช่วงที่โฆษกพรรคเพื่อไทยบุ๊กเนี่ยมาหลอกมาหลอนยันปัจจุบัน เอางี้ดีกว่า ขายหน้าตัวเองไม่พอขาย ถึงวงตระกูลได้ด้วยซ้ำนะผมถึงบอกว่าพูดอะไรต้องระวังนะเห็นไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาสบถอะไรออกไปเนี่ยโอ้โหเจ็บช้ำเจ็บแปลบตรงหัวใจนะผมบอกเลยนะ แล้วเอามาขยี้กันโอ้โห สุดติ่งกระดิ่งแมวอ่ะ ผมถึงบอกว่านี่แหละนะ ถ้าคุณอยู่ในสังคมแบบเข้มแข็งไม่ได้แคร์กระแสสื่ออะไรพวกนี้ที่วิพากษ์วิจารณ์คุณภูมิคุ้มกันคุณสูงก็ไม่เป็นไรแล้วครับ นะยังออกมานะสตอเบอร์แหลได้อีกก็ไม่ได้เป็นไรหรอกแต่ว่าสังคมก็จะวิพากษ์วิจารณ์คุณต่อไปอย่างเงี้ยอยู่เรื่อยๆและจะขุดคลิปคุณ นะครับคลิปเก่าคลิปแก่ของคุณมาอยู่เรื่อยๆเหมือนกัน แล้วตอนนี้ผมถามเนี่ยที่แชร์เป็นไวรัลคุณณัฐวุฒิเนี่ยโดนแชร์หนักสุดนะ เป็นกิ้งก่าเปลี่ยนสีบ้างเป็นอะไรบ้างเนี่ยคุณณัฐวุฒินี่โดนหนักนะเพราะว่าอะไรเพราะออกตัวแรง นะเลือกตั้งปี66นี่ออกตัวล้อฟรีล้อปัดเลยอะนะวันนี้ไม่ใช่ว่าภาคอีสานภาคเหนือไม่เอาคุณณัฐวุฒินะภาคใต้เนี่ยโอ้โหโจทย์จันเงิน นะ ไม่เอาเลยโดยเฉพาะคนนครนี่ยังไม่เอาเลยเอาลองกลับไปถามดูสิ นะผมนึกบอกว่าคนใต้เนี่ยยึดแค่คำพูดความซื่อสัตย์คำพูดเป็นหลัก นั่งถ้าตบัดสัตว์นี่หมาเลยทันทีก็จริงๆอ่ะคนใต้ไม่เอาอ่ะนะครับไม่เอา นะแต่ส่วนผมเฉยๆนะผมเฉยๆนะผมก็แค่อ่านถ่ายทอดความรู้สึกแค่นั้นเอง นะครับฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยนะครับเพื่อนๆนะ เอาจริงๆแชร์กันใน TikTok อ่ะด่าคุณณัฐวุฒิทั้งนั้นน่ะ ด่าหรือสรรเสริญไปในทางที่ดีหรือเปล่าก็ไม่รู้แต่ผมไม่เห็นคำชมอ่ะ แล้วทำไมมันเป็นอย่างนั้นนะทำไมแตกต่างกับตอนปี66อ่ะ ประยุทธ์อย่างนั้นประยุทธ์ฟังเสียงนะประยุทธ์อย่างนั้นประยุทธ์บิ๊กป้อมอย่างนี้นาฬิกาโอ้โห พูดดิ เสียงดังฟังชัดประยุทธ์จะประยุทธ์ วันนี้เป็นไง วันนี้เป็นไง โอ้ยอาย ไม่ใช่อายปาก นะสำหรับผมเนี่ยผมพูดว่าไม่อายหมา <laughs> จริงๆนะ คือ ความมีจุดยืน หรืออะไรต่างๆของคุณณัฐวุฒิที่สะสมมาตั้งแต่โน้นเลยนะนปชนะ พังภายในวันเดียวเท่านั้นนะ พังภายในวันเดียวเท่านั้นนะ หลายคนบอกพังกับอะไรผมไม่รู้ บางทีเนี่ย นะลาภยศสรรเสริญเงินทองมันปิดหูปิดตาคน นะ มันก็ต้องมานั่งเวทกันว่ากูจะเอาเรื่องปากท้องหรือกูจะเอาเกียรติยศหรือเอาจุดยืนดี ถ้าคนที่เขาพิจารณาว่ากูต้องเอาปากท้องกูก่อนกูก็ต้องเอาลาภยศสรรเสริญกูก่อนกูก็จะเลือกอีกอย่างหนึ่ง แต่ถ้าบอกวันนี้นะกูจะยืนหยัดเพื่ออุดมการณ์ของกูนะ กูไม่เป็นกิ้งก่าเปลี่ยนสีนะ ก็จะเป็นการตัดสินใจอีกอย่างหนึ่ง ซึ่งผมไม่รู้นะ พวกคุณก็ลองดูเอาเองแล้วกันแต่วันนี้เนี่ยโดนวิพากษ์วิจารณ์โอ้โหนี่คลาดจากหมอลำซิ่งเนี่ย อดีศรเนี่ยก็นี่แหละ <laughs> มาอีกคนก็หนักเลย นะตอนแรกนะคุณอย่าลืมนะ โอ้คนด่าคุณตู่จตุพรเปรียบเทียบกับคุณณัฐวุฒิใสเกลือกันชิบหายเลยนะ เพราะสองคนนี้เนี่ยแกนำนปช ใช่ป่ะโอ้โหก็สรรเสริญคุณณัฐวุฒิไปด่าอะไรนะคุณจตุพรพรหมพันธ์กันโอ้ยทำไมจตุพรไปว่านายใหญ่อย่างนั้นไปว่านายใหญ่อย่างนี้ นะครับเมื่อปี2ปีที่แล้วโอ้โหทัวร์ไปลงผมยังไปนั่งกับพี่ตู่จตุพรนะพี่ตู่จตุพรบอกไม่เป็นไร ให้ทัวร์มันลงไปเยอะๆ <coughs> นะ เวลาเนี่ยเดี๋ยวมันก็จะบอกอะไรทุกสิ่งทุกอย่างเอง แต่ตอนนั้นทัวร์ลงคุณจตุพรโอ้โหไม่ได้ว่างไม่ได้เว้นบอกตรง นะครับไม่ได้ว่างไม่ได้เว้นหิวแสงมั่งแหละ พอจะไป อะไรนะ ไปม็อบลงถนนก็ว่านะ คุณตู่จตุพรหิวแสงมั่งแหละ ไม่มีรายได้ละจะอดตายแล้วแหละลงถนนอะไรอย่างเงี้ยวิพากษ์วิจารณ์ส่วนคุณณัฐวุฒิโอ้ยดีอย่างนั้นดีอย่างนี้นะตอนนั้นนะแล้วตอนนี้เป็นไง ไอ้พวกที่เคยด่าคุณจตุพรเนี่ยเป็นไง นะตื่นหรือยัง <laughs> ผมถามว่าตื่นหรือยังนี่ผมไม่ได้เข้าข้าง คุณตู่จตุพรนะ แต่ว่าผมก็รู้จักกับพี่ตู่มานานพอสมควร นะเพราะฉะนั้นพอใครวิพากษ์วิจารณ์ในทางที่ไม่ดีผมรู้เลยว่าพวกนี้ไม่รู้จริงผมก็เฉยๆนะครับผมก็เฉยๆและผมก็ไม่ได้วิพากษ์วิจารณ์คุณณัฐวุฒิคุณเต้นด้วยเพราะผมไม่ได้รู้จักกับเขาเป็นการส่วนตัวเหมือนพี่ตู่นะครับ แต่พอมาถึงเวลานี้ประชาชนตาสว่างหมดแล้ว ใครเป็นยังไงใครออกหัวออกก้อยเป็นยังไง นะ มีคุณไม่ใช่ประชาชน ไม่ใช่ประชาชนทั่วไปที่สาปส่งคุณตู่จตุพรผมบอกให้ แม้แต่กระทั่งคนกันเองที่อยู่ในคณะของพี่ตู่เองเนี่ย ยังมองยังเข้าใจพี่ตู่ผิดเลยว่าไปด่าคุณทักษิณยังไงไปตำหนิพี่ตู่อย่างนั้นพี่ตู่อย่างนี้ ที่ผ่านมาแต่ตัวผมเองผมนิ่งนะ ใครมาด่ามาว่าเนี่ยผมก็ต่อสายถึงพี่ตู่เลยว่าพี่ตู่เป็นไงเหตุการณ์โน่นนี่นั่นนี่ใครมาว่าพี่เป็นอย่างนี้อย่างนี้อธิบายคุยกัน นะผมยังเฉยๆนะขนาดคนกันเองด่าเนี่ยผมยังเฉยๆผมไม่ no comment ทุกสิ่งทุกอย่าง เพราะผมรู้ว่าจุดยืนของคุณจตุพรเป็นยังไง นะ และเป็นผู้ใหญ่ที่ผมเคารพเอาแค่นั้นดีกว่าเป็นผู้ใหญ่ที่ผมเคารพนะส่วนการเมืองก็อีกเรื่องนึงส่วนตัวก็อีกเรื่องนึงผมแยกแยะออกนะครับ
ขอขอบคุณสำหรับการรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดข่าวสารของเรานะครับ